ผมทุบประตูก่อน โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห โอ้โหให้กูทำยังไง สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กับผมอีกแล้วชินละจริงๆครับ วันนี้เราอยู่กันใน Zero Hour นะครับ ซึ่งเป็นเกมแนวReady or Not นะครับ แต่ว่า 40 บาทนะครับ ลงอยู่ใน Steam นะครับ ถ้าใครสนใจสามารถไปซื้อได้นะครับ ตอนนี้กำลังลดอยู่ วันนี้ผมมากับเพื่อนนะพี่มะฮัลโหล
โหล
โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาลุยกันนะครับ
เฮ้ยมีตัวบอก มันชอบอยู่ตรงนี้ชิน
ได้
เฮ้ยมันไม่มีวะรอบนี้
มันเดินอยู่วะมันเดิน
ยังไงวะ
ยิงมันยิงมันเฮ้ย โอ้โหไอ้ห่า
เฮ้ยสองตัวเลย ตายหมด
เกมมันจะเป็นแนว tactical นะครับ แต่อาจจะสมจริงน้อยกว่า ready or not นิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไป เฮ้ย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 ใคร
เออมีตัวยิงออกมาชิน
ตอนไปดิ โอ้ยกูขอโทษ
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
ก็กูยิงมึงอะ
มันมีตัวมี
เดี๋ยวกูปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนปิดไฟมันจะได้ไม่เห็นเรา
ตายแล้วมันตายแล้ว
เกมนี้ปิดไฟได้ด้วยนะครับเนี่ย Ready or Not ทำได้เปล่าปิดไฟก่อน ไปเราขึ้นข้างบนเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะขึ้นพร้อมกันนะพี่มาเดี๋ยวกูไปขึ้นฝั่งโน้น มา เฮ้ยแป๊บนึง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 
ขึ้นพร้อมกัน ขึ้นไม่ได้วะนี่ไง
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ ทำไมมันไม่มีจุดขึ้นไว้สักเอามึงขึ้นไปแล้ว
ตรงนี้ดิชินตรงที่กู
กูต้องตามมึงอะ ไป
เฮ้ยมันยิงออกมา
ไม่กูยิงออกไป ยิงมันยิงมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนกูไอ้สัตว์เพื่อนอ้อ
ไม่ได้หรอก ชินชินชินเนาะ โอ้ มันจะมีสองตัว
ล่วง อีกตัวหนึ่งอยู่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเห็นแล้วแล้วเห็นแล้วแล้วเห็นแล้วแล้ว มันยังไม่โผล่หน้ามา ล่วงเก็บปืนเก็บปืน
ไอห้องนี้ก็อันตรายเลยมันชอบเปิดประตู
เราต้องปิดไฟก่อนเว้ย ไปใส่ night vision กันเลย
มันล็อก
เดี๋ยวกูพังไว้ให้
ไม่มี
ห้องแรกก่อนเลยพี่มด
โอ้ย ลืมใส่เลเซอร์ ไม่ดีเท่าไหร่อะลืมใส่เลย
เฮ้ยระเบิดไอสัตว์ระเบิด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 
ตัด
กูโดนระเบิดตายห่าเลยมันไม่เป็นเหมือนหมวดง่ายหมวดง่ายระเบิดไม่ตาย เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปก่อน
เปิดฟางเลย
หายใจหลักโอ้ยโอ้ย หลบดิหลบดิ
ที่มันปาไฟอ่ะ ไฟไหม้ไฟไหม้จริง
ไฟไหม้เหรอ
อ๋อนี่ไงหายละ ห้องนี้ล็อก
ห้องนี้โดนปิดทางไว้ แล้วกับพี่ม้าหลัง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 เล่นอยู่ ล่วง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  ยิงใส่มันยิงใส่มัน ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ กูเข้าทางนี้นะ โดนล็อกอีก
ตรงนี้มันเคลียร์กันหมดอย่างวะชิน
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวกูทุบประตูก่อน
โอ้หลังหลังหลังหมดมัน
โอ้ยโดน
ขู่ตาย
ไหนมึงอะ
กูตาย กูตายตายเลยชิน
ใช่เหรอ
มันยิงซ้ำเออมันยิงซ้ำเลยอะพอน็อกแล้วมันยิงซ้ำเลย
เฮ้ยยิงจากไหนวะ
น่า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  ลูกซองลูกซองอย่าอย่าอย่า
ล่วง ชั้นนี้เคลียร์ยังวะ
ไม่รู้เว้ย
เคลียร์แล้วมั้ง
ประตูนั้นเราเคลียร์อย่างด้านหน้าอันเนี้ย
เคลียร์แล้วไม่มีหอกเลยเลย เฮ้ย ไอ้ห่าเอ้ยมึงรีบจากกูไปจังวะ
ก็กูโดนยิงตอนไม่รู้ตัว
ผมทุบประตูก่อน โอ้โห
เฮ้ย
ยโอ้โหยโอ้โหให้กูทำยังไง ให้กูทำยังไงกูจะทำยังไงฮัลโหลมึงตอบกูที
บอมบกลา
เราต้องประหยัดกระสุนไว้ เฮ้ย มึงยิงอะไรเนี่ย
เออเดี๋ยวกูยิง
เข้าไปเข้าไปเข้าไปน่าจะไม่มีคน เดี๋ยวกูปิดให้
มีกล้องเนี่ย
ฉลาดดีที่รู้ว่ากูมา โอ้โคตรเยอะโคตรเยอะโคตรเยอะโอ้ตายเหี้ยคนช่วยกูหน่อย
กูกำลังไปช่วยชิน
<laughs> กูตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็วเร็วหนีเข้าห้องนี้ห้องนี้ว่างเลยโอ้ยอย่าอย่า
ชิตเตอร์ โอ้แป๊บนึงกูมึนหัว
กูมองเลยไม่เห็นเลยชิน
มีตัวนี้ตัวหนึ่ง
มันบอกจะฆ่าพวกเราอ่ะชิน
มึงก็ฆ่าดิมึงก็ฆ่าดิมึงฆ่ากูดิมึงฆ่ากูดิมึงฆ่ากูดิ กูไม่ตายสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยมี
แป๊บนึงพี่มะมึงไป
ชิน
พี่มะ
กูยังรอดอยู่กูมองอะไรไม่เห็นเลยกูสีแดง
ในวิชั่นกู อ้าว เกิดอะไรขึ้นวะ ยิงมาดิ
เราไม่เห็นตาย ชินเรายิงให้มันรู้ตัวปะ
เพื่อ
ครับ
ไม่ต้องยิง มึงจะอยากให้มันรู้ตัวทำหอกอะไรวะ ปืนมันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ ดับไฟเลยนะชิน
ดับเลย ห้องนี้มี
แล้วขึ้นอุ้ย มีอะไรด้วยนี่ ชินชิน นี่มี
โอ้ยระเบิด
โอ้ย กูจะตายแล้ว กูโดนขู่ขนาดกูอยู่บนบันไดกูยังโดนระเบิดเลย
ไอ้เหี้ยมันเหยียบระเบิดเอง มึงอยู่ไหนมึงกลับลงมาดิ
อยู่ในห้อง
ห้องนั้นมีระเบิดนะห้องท้ายโอ้ยมันยิงกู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 
มีคน เยอะเยอะเยอะ
ถอยกลับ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 
เฮ้ยกูนอนกูหลบกูหลบเนียนเนียนเนียน
มันอยู่ไหนวะ
มันตายมันตาย
ห้องนั้นมีระเบิดนะระวังนะ
มีเหรอชิน
เนี่ยห้องนี้ห้องนี้
มีตัวประกันตัวประกัน
ช่วยตัวประกันช่วยตัวประกันออกมาก่อน
กูจะตายแล้วกูมองอะไรไม่เห็น
แป๊บนึงนะผมถอยระเบิดก่อน อย่านะกูจะเดินออกไปนะอย่ายิงกูนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เก็บปืนเก็บอะไรให้พร้อม
อุ้ยกูโดนอะไรวะใครทำอะไรวะไม่ใช่ระเบิดด้วยมันคืออะไรไม่รู้อะ
ตายเหรอ
เราช่วยแล้ว
พากลับไปที่รถพากลับไปที่รถ เดี๋ยวกูจัดการเดี๋ยวกูไปกับมึงด้วย กูไล่เก็บพวกอาวุธเก็บพวกปืนก่อน มันอยู่ในนี้ตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งอยู่ในนี้
พามกลับไปที่รถอยู่ชิน
ล่วงแล้วล่วงแล้ว มึง เอาละ โอเค
VIP เป็นอิสระแล้ว
แกไล่เวลาลุยกันต่อ ไป
ไม่มีอะไรเราเปิดรอบห้องนี้ก็ไม่เคยมีอะไรเลย
กูยังไม่ทันได้ดูเลยมีระเบิดว่ะไอ้สัส
อุ้ยชินโคตรเยอะแต่กูยิงหมดเลย
กูมาทางนี้กัน ตัดกูแม่งล็อก
มีอีกตัวเหลือ
ทำไมกูโดนแฟดหรือโดนเหี้ยอะไรวะ เดี๋ยวพี่ม้าหลบดิหลบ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 
มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยสัส
ชินอยู่ไหน
กูอยู่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ห้องนี้เยอะโอ้ยยิงมันยิง
ล่วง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 
ล่วงล่วง ห้องนี้เคลียร์ไป
ล่วงสอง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 
แล้วเข้าห้องใหญ่ได้ปะ
รอกูอยู่ห้องใหญ่แล้วกูอยู่ห้องใหญ่กูอยู่ห้องใหญ่กูอยู่ห้องใหญ่
อ๋อ
ลงสองแล้วโอเค เคลียร์ยัง
เคลียร์แล้ว เอ้ยยังนี่มีตัวแอบนี่
เฮ้ยกวนตีนนัก
อูมาแอบขี้อยู่นี่หว่าไอ้ห้องขี้
มึงอย่ายิงใกล้ๆหูกูดิหูดับไปเหี้ยตาผ้าตามัวด้วย
แล้วเก็บอาวุธพวกมันหมดอย่างจริง
เก็บแล้ว เหลือห้องนี้ห้องนี้พี่มาอยู่ห้องนี้ดิมาดูห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ ห้องเนี่ยประตูห้องหลักนี่นี่นี่มันนี่มาหากูนี่
อยู่ไหนไอ้ชิ เหนื่อยอ๋ออยู่นี่
มึงยืนตรงนี้รอไว้นะเนี่ยยืนรอไว้ ไม่หลบหลบหลบเนี่ยถอยหลังไปถอยหลังไปโอเคเดี๋ยวทุบประตู ครับดู เรียบร้อยโง่ไง พวกกูมีแผนการไง พวกมึงอะมีหรือเปล่า
มีปืนด้วย
ไม่มีระเบิด โอ้
เอ้ยปืนมันปืนกลหยักหนักเลยว่ะ มึงมองอะไรไม่เห็นถอยก่อนถอยก่อน
เดี๋ยว ล่วงตัวหนึ่งล่วงหนึ่งตัวล่วงหนึ่งตัวล่วงหนึ่งตัว โอ้ให้มันยิงมาเรื่อยๆให้โถมมาให้โถมให้กระสุนมันหมดก่อน ล่วงหนึ่งล่วงอีกหนึ่งล่วงอีกหนึ่ง
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
เรียบร้อยล่วงสามเหลือตัวหนึ่ง
กระสุนกูหมดแล้วชิน
มันอยู่ห้องนั้นห้องใหญ่
โอ๊ย กูน็อก
เห็นแล้ว
กูตายเลยไม่ต้องชุบกูนะชิน
กูจะชุบมึงยังไง
อ่า
อีกตัวหนึ่งมันหลบอยู่อะ
ยิงยิงยิง
ติดอีกเฮ้ย เฮ้ยไอ้ชายเดินมาโอ้โห
เอ้ยมา
ห้องนี้มีอะไรบ้าง โอ้ยเจ็บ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 แบบเจ็บโคตรๆอะ mission จะจบแล้วให้กูจบ mission อย่างสวยๆเถอะกูขอร้อง
ขวาน่าจะมีขวา
ล่วงล่วงล่วง
ขวาหมดแล้วเห็นแล้วหมดหมด เดินไปเช็คขวาอีกรอบหนึ่งก็ดี
แล้วไล่เก็บปืนก่อนเผื่อตาย โอ้แม่งโคตรเดือดอะ
เนี่ยนะอันนี้น่าจะมี อันนี้มีน่าจะมีละ หมดไม่มี
เช็คห้องนี้ก่อน นี่คือตำรวจ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม โอเค เคลียร์แล้วนะ
อืม
ชวบ เอาละเอาละเอาละทุกคน ตัวเดือดมาถึงแล้ว
เยอะเยอะ
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง หมดยังวะ
ยัง
เฮ้ย เคลียร์แล้ว ไอ้บ้า หมดแล้วป่ะพี่แบงค์
โหดโหด
คอมพิวแล้ว
หมดเลยเออเนี่ยมันให้เรากลับแล้ว100%ครบ100%เลย เอ้า
กูกลับ
แล้ว
เชี่ย กูได้71คะแนนมึงได้กี่คะแนน
ได้66
โอ้แสดงว่ามันคะแนนมันอยู่ที่แต่ละคนใช่ปะล่ะ
อืม
อุ้ยโอเคครับเป็นไงครับทุกคนสำหรับ Zero Hour นะครับสำหรับใครที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเกมนี้นะครับ ราคาเพียงแค่40 บาทจะบ้า สำหรับใครที่อยากซื้อนะไปซื้อได้ใน Steam ครับโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับทุกคนเจอกันครับสวัสดีครับ